พระเกจิอาจารย์หนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่สามารถอัญเชิญดวงวิญญาณจากโลกแห่งความตายได้ พระเกจิอาจารย์ที่สามารถอัญเชิญองค์พระพรหมและปู่ชีวกมาประทับ เพื่อเป็นสิริมงคลได้ นี่คือหลวงพ่อบ๋าวเอิง วัดญวนสะพานขาว พระเกจิอาจารย์ที่มีอิทธิฤทธิ์และฤทธิ์เยอะมากๆ เรื่องราวเหนือธรรมชาติต้องยกให้ท่าน หลวงพ่อบ๋าวเอิงครับ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ชอบสื่อสารระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณ คือต้องการให้มนุษย์รู้ว่าโลกแห่งความตายเป็นเช่นไร เกิดเป็นมนุษย์ต้องทำตัวอย่างไร ชีวิตหลังความตายมนุษย์อยากรู้ว่าตายแล้วไปไหน ตายแล้วได้อะไร ในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ครับ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ชอบอัญเชิญดวงวิญญาณต่อวันเยอะมากๆ จนมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่เจ้ากรุงพาลีบอกว่าให้หลวงพ่อลดการอัญเชิญดวงวิญญาณมาในโลกมนุษย์ให้น้อยลงได้ไหม เพราะว่าการนำดวงวิญญาณมาในแต่ละดวงนั้นไม่ได้มาเอง ต้องมียมทูตพามา แต่แล้วหลวงพ่อบ๋าวเอิงบอกว่านี่เป็นสิ่งที่ท่านต้องการที่จะนำมา เพราะว่าต้องการให้มนุษย์ได้รู้ อิทธิฤทธิ์ของท่านอีกเรื่องหนึ่งก็คือการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทับ นั่นก็คือปู่ชีวกและองค์พระพรหม ซึ่งใครมาในสถานที่แห่งนี้แล้ว สุขภาพร่างกายของท่านจะแข็งแรง เพราะมีน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์รวมไปถึงองค์พระพรหมที่สามารถดลบันดาลให้ทุกคนถ้าใครมาในสถานที่แห่งนี้แล้ว บุคคลนั้นจะเป็นบุคคลที่ปลดหนี้ได้ นี่คือองค์พระพรหมที่หลวงพ่อบ๋าวเอิงอัญเชิญมา ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากครับ วัดญวนสะพานขาว